เงื่อนไขการเป็นต้นสายที่มือใหม่ต้องรู้และข้อควรระวังต่างๆ เดี๋ยววันนี้โบจะมาพูดให้ทุกคนฟังกันนะครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอ Crypto Bobo นะครับเดี๋ยววันนี้โบจะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการเป็นต้นสายที่มือใหม่ทุกคนควรจะต้องรู้นะครับหรือจะเป็นมือเก่าก็ได้นะฮะอยากจะให้ทุกคน aware ไว้ก่อนนะครับว่าแต่ละอย่างนั้นมันมีเงื่อนไขที่ไม่เหมือนกัน และมีความเสี่ยงที่ไม่เหมือนกันนะครับและหากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้โบทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะฮะหรือว่าสามารถกดสนับสนุนตรงนี้เพื่อให้ค่าขนมโบได้เลยนะครับและอยากจะย้ำเอาไว้นะครับว่าคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับเป็นเพียงเนื้อหาที่โบไป research มาและนำมาให้เพื่อนๆไปต่อยอดกันเองนะครับแต่งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเริ่มจากผลตอบแทนจากโปรเจกต์ต้นสายเลยแล้วกันนะครับโบจะขอยกตัวอย่างเป็นโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Chumbi Valley แล้วก็เจ้า Archer นั่นเองนะครับทำไมโบถึงยกตัวอย่างทั้งสองตัวนี้ เพราะว่าทั้งสองตัวนั้นมีความคล้ายคลึงกันในเบื้องลึกไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Venture Capital ที่ back อยู่หรือว่าจะเป็น Exchange ที่เขาได้ list นั่นเองนะครับแต่ว่าราคาของโปรเจกต์นั้นกลับพุ่งสวนทางกันเลยนะครับในระหว่างที่ Chumbi Valley นี่ราคาเคยพุ่งขึ้นไปถึงหลัก ร้อย เอ็กซ์ และตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ เอ็กซ์ เนี่ย Archer นั้นดันวิ่งอยู่ที่ประมาณ ห้าหก เอ็กซ์ เท่านั้นเองนะครับแล้วเหตุใดมันถึงเละอย่างนี้โบตอบไม่ได้จริงๆนะครับไม่มีใครรู้นะฮะและนี่ก็คือความเสี่ยงนะครับเพราะไม่มีใครรู้จริงๆครับว่าทำไมนะฮะอาจจะเป็นที่เรื่องพื้นฐานของตัวเกมหรือเปล่างั้นเรามาลองดูกันก่อนนะครับตัว Chumbi Valley นั้นมี backers แล้วก็ partners คล้ายๆคลึงกับเจ้า Play Archers นะครับเราจะเห็นได้เลยเนาะข้างล่างว่ามีโอเคมี Basics มี Everse มี Spark เหมือนกัน แล้วก็ List Cool Coin เหมือนกัน ตัวนี้ก็เหมือนกัน มี Everse Spark มี Orion ด้วย โอเค ก็น่าสนใจขึ้นมาหน่อยทีมก็เปิดหน้านะครับ แต่ของ Archer นี้โบรู้สึกว่าทีมน่าจะไม่ได้เปิดหน้าหรือเปล่า เราลองมาคำนึงถึงส่วนนี้ดูด้วยนะครับ ไม่ได้มีความโปร่งใสเท่าด้วยหรือเปล่า มันจึงทำให้ราคาไม่พุ่งขนาดนั้น ส่วนในเรื่องเกมของตัว Chumbi Valley นั้นทำการพัฒนามาได้ประมาณ สามสี่ เดือนแล้วเนาะ เคยมีข่าวเกี่ยวกับเจ้าตัวเกมมาสักพักแล้ว ในขณะที่ Archer เนี่ยอาจจะเพิ่งมาสร้างเมื่อตอนเกิดกระแส Play to Earn หรือว่า Metaverse หรือเปล่า อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้คนรู้สึกว่าเอ้ย value มันไม่ได้มีจริงนี่เขาเพิ่งมาทำเอาช่วงหลังหรือเปล่า โอเคงั้นนั่นก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับ ส่วนเจ้า Chumbi Valley นั้นจะเป็นเกม NFT Play to Earn ที่จะอยู่บนเชน Polygon Matic นั่นเองนะครับ และน้องๆตัวละครเนี่ยก็ถูกเปิดขายเป็นไข่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจจะเข้าไปซื้อเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูบน OpenSea ตรงนี้ได้เลยเนาะ คลิกปุ๊บมันก็เด้งไปอะแต่ว่าตอนนี้โบคลิกแล้วมันไม่เด้งไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน โอเค เด้งแล้วเนาะ ราคาขั้นต่ำก็เริ่มต้นที่ประมาณ ศูนย์จุดสองแปด Ethereum นะครับ ก็ถือว่าราคาพุ่งขึ้นมาสูงอยู่พอสมควรนะครับ และตัวละครนั้นก็จะมีประเภทหรือว่า parts ที่แตกต่าง มี rarity ที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะครับ ซึ่งรูปแบบของ gameplay นั้นจะมีทั้งหมด หก แบบนะครับ จะมี Forest Home Exploration Farming Chumbi Fostering Chumbi Village แล้วก็ Offline Reward นะครับ ถ้าให้โบเดาจากที่เห็นนะฮะ และยังไม่เห็น gameplay ก็คือ Chumbi Village เนี่ยน่าจะเป็น รูปแบบของ NFT Land นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น Scholarship หรือเปล่า หรือว่าเป็นการเพาะพันธุ์น้องออกมาวางขายเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ก็อาจจะเป็นพวก offline reward ที่เราจะได้หลังจากที่เราจะสามารถเอา NFT ไปฟาร์มได้ ตัวนี้โบก็อ่านแล้วยังงงๆอยู่นะครับ ส่วน Exploration เนี่ยกับ Forest Home อันนี้ สอง อันนี้สักอันต้องเป็น พี วี พี และสักอันต้องเป็น พี วี อี นั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีที่ผู้เล่นจะสามารถเก็บเกี่ยวเงิน หรือว่าหาผลตอบแทนจากเกมตัวนี้ได้ก็มีหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่น ซื้อขายพืชผักที่ปลูกบน land หรือว่าจะเป็น offline reward นะครับ craft NFT ขายไปฟาร์มของ NFT แล้วก็ขายทำ quest เพาะพันธุ์หรือว่าขาย land อ่ะ อันนี้ก็ดูเลยนะครับ รูปแบบเกมก็คล้ายๆ Axie Infinity ที่มีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ เราก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะ ว่ามันไม่ได้จะมีอะไรมากมาย หรือว่าน่ากลัวขนาดนั้นนะครับ ส่วนในฝั่งของ Archer นั้นจะมุ่งไปเป็นการพัฒนาเกมบนมือถือนะครับ ก็สามารถเล่นได้ทั้งบน iOS แล้วก็ Android นั่นเอง และถึงแม้ว่าตัวเกมจะเป็นอย่างนี้ มันก็มีหมู่บ้านหรือว่ามี land ให้คุณสร้างเช่นกันนะครับ และในหมู่บ้านของคุณถ้าหากว่าคุณเนี่ยมีสิ่งก่อสร้างแต่ละอย่างเพิ่มมากขึ้นเนี่ย มันก็จะทำให้แชมเปี้ยนหรือว่าตัวละครของคุณนั้นแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ต่างกับเจ้า Axie Infinity เลยที่ช่วงหลังเนี่ยไอเทมบน land ของคุณถ้าคุณครอบครองเนี่ยตัวน้องก็จะเก่งขึ้นตามเปอร์เซ็นต์นะครับ มันก็เอ่อเทพทรูหน่อยหนึ่งนะฮะให้พูดตรงๆนะครับ แต่ก็คงไม่มี Impact กับเกมขนาดนั้นนะครับ แต่จากที่เราลองเลื่อนดู White Paper เนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าแตกต่างกันมากพอสมควรนะครับ แปลว่านี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุ ที่จะทำให้ราคาของทั้งสองเหรียญนั้นแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวนะครับ เพราะว่าระยะเวลาที่เขาเปิดขายเหรียญนั้นใกล้เคียงกันมากๆเลยนะฮะ งั้นความเสี่ยงสิ่งแรกที่โบอยากจะพูดถึงเลยก็คือเรื่องของการปลดล็อกเหรียญนั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าตัวเหรียญ Chumbi Valley นั้นตอนนี้ราคาจะขึ้นมาถึง ห้าสิบ หรือ หกสิบ เอ็กซ์ เนี่ย แต่ว่าตอน ไอ อี โอ เนี่ยเขาปลดเหรียญออกมาทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์ จากตอนที่คุณลงทุนนั่นเองนะครับ ความหมายก็คือหากคุณลงเงินประมาณ หนึ่งพัน ดอลลาร์เนี่ย ตอนที่เขาเปิดตลาดหรือว่า list ขายเหรียญเนี่ยจำนวนเหรียญที่คุณจะได้รับก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากที่คุณลงทุนไปนะครับ แปลว่าไอ้เงินต้นของคุณที่นำไปซื้อเหรียญทั้งหมด หนึ่งพัน ดอลลาร์ จะถูกปลดออกมาเพียง ห้าสิบ ดอลลาร์ คูณกับจำนวน X ที่ราคาเหรียญพุ่งขึ้นไปนั่นเองนะครับ แปลว่าถ้าหากว่ามันขึ้นไป ห้าสิบ เท่าเนี่ย คุณก็เอา ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินต้นของคุณไปคูณกับ ห้าสิบ นั่นเองนะครับ แปลว่าผลตอบแทนออกมาจริงๆแล้วก็อยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ นับเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่ามันเยอะไหมมันก็เยอะ แต่ว่ามันไม่ได้เยอะเท่าที่แบบโอ้โห ตอนที่เรากาวไว้ไง เข้าใจไหมครับ นี่คือความเสี่ยงอย่างแรกที่เพื่อนๆมือใหม่ควรจะเข้าใจนะครับ เช่นเดียวกันกับเจ้าตัว Archer นะครับ ตัวนี้ยิ่งหนักเลยนะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ไอ ดี โอ ของเขานั้นปลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จริง หลังจากนั้นเนี่ยจะมี thirty day cliff นะครับ ความหมายก็คือพอเปิดขายเหรียญปุ๊บเนี่ยปลดเหรียญให้คุณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะไม่ปลดให้คุณเลย หนึ่ง เดือนนะครับ และเขาก็จะทยอยปลดเรื่อยๆ ทุกๆ สี่ เดือน ซึ่งไอ้สี่เดือนนี้คุณก็ต้องนำส่วนที่เหลือเนี่ยมาหาร สี่ นะครับ ก็นี่ไงเพื่อนๆต้องมานั่งศึกษาเกี่ยวกับการ vesting เหรียญและหลายๆอย่างด้วยนะครับ มันไม่ใช่ว่าคุณลงร้อยปุ๊บขึ้นไป ห้าหก เท่า เอ้ยก็กำไร ห้าหกร้อย เลยไม่ใช่นะครับ มันปลดออกมา ยี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็แปลว่าคุณลงร้อยปลดออกมาแค่ ยี่สิบ แล้วก็ไปคูณกับจำนวน X ซึ่ง Arkhn ในตอนนี้ราคาก็วิ่งอยู่ที่ประมาณ ห้า หรือ หก เอ็กซ์ เท่านั้นเองนะครับแปลว่าเงิน หนึ่งร้อย ดอลลาร์ของคุณพอถูกปลดออกมาแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ยี่สิบ ดอลลาร์ไปคูณกับจำนวน X หรือว่ากี่เด้งนั่นเองนะครับก็ขึ้นมา หก เท่าก็เพิ่งจะกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะแต่อย่างน้อยเนี่ยเงินทุนก็คืนกลับมาใช่ไหมครับก็ไม่ต้องร้อนรนอะไรนะฮะคิดอย่างนั้นก็แล้วกันนะครับส่วนคนที่ไปลงรอบ private รอบ seed เนี่ยหนาวกว่าเดิมอีกนะฮะเพราะว่าปลดออกมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ปลดออกมา สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้โหเละเทะนะครับนั่งทับมือไปเนาะงั้นเรื่องต่อไปที่เพื่อนๆควรจะเข้าใจก็คือ Launchpad แต่ละตัวนั้นมีกฎและกติกาไม่เหมือนกันนะครับยกตัวอย่างเช่นเจ้า Polkastarter นั้นคุณจำเป็นที่จะต้องถือเหรียญ Polkastarter เพียง สองร้อยห้าสิบ Pols แล้วก็นำไป stake กับตัวแพลตฟอร์มนะครับซึ่งการที่คุณจะมีสิทธิ์ลงทุนในโปรเจกต์ Launchpad ของ Polkastarter นั้นก็จะเป็นระบบสุ่มนะครับแปลว่า สองร้อยห้าสิบ Pols จะให้ตั๋วคุณหนึ่งใบ คุณก็ต้องไปหารเฉลี่ยกับทุกๆคนที่อยู่ใน pool อีก ถ้าเกิดมีคน stake รวมกันทั้งหมด เอ่อ สองล้านห้าแสน Pols เนี่ยแปลว่าคุณก็จะมีสิทธิ์หนึ่งในหมื่นที่จะมีโอกาสลงทุนในโปรเจกต์ที่จะมา launch บน Launchpad ของเขานั่นเอง แปลว่าความเสี่ยงของคุณคืออะไร ความเสี่ยงก็คือ หนึ่ง capital gain และ capital loss นั่นเองนะครับ เพราะว่าเงินต้นของคุณต้องถูกนำไปซื้อเหรียญ Polkastarter เพื่อถือทิ้งเอาไว้นั่นเอง ความเสี่ยงที่สองก็คือคุณมีโอกาสที่จะไม่ได้เข้าร่วมลงทุนในโปรเจกต์ใดๆเลยก็เป็นได้นะครับ เพราะว่าโอกาสชนะมันมีเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับ แปลว่าคุณอาจจะต้องใช้ทุนเยอะขึ้นเพื่อที่จะมีโอกาสลงทุนในโปรเจกต์ Launchpad แต่ละตัวมากขึ้นนั่นเองนะครับ และคุณก็ไม่มีสิทธิ์กำหนดได้เนาะว่าคุณจะถูกหวยตัวไหนนะครับ นั่นก็เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งที่โบอยากจะพูดเอาไว้นะครับ อันนี้ก็คือในฝั่งของ Polkastarter นะครับ แล้วก็จะเป็นเจ้า DAO Maker ที่คุณต้องถืออย่างน้อย สองพัน ดาวนะครับ ราคา DAO Maker ก็อยู่ที่ประมาณ สี่ ดอลลาร์ ซึ่งตอนนี้โอ้โหทุนเริ่มต้นก็เกือบเกือบ สามแสน บาทนะครับ ไหนจะต้องเป็นเรื่องตั๋วอีกนะครับ ซึ่งระบบของ DAO Maker ก็จะต่างกับ Polkastarter อีก Polkastarter ถ้าหากว่าคุณได้สิทธิ์ลงทุนในโปรเจกต์นั้นๆ เขาจะมีระบุเวลานะครับว่าเมื่อถึงวันศุกร์ตอน สิบโมงเช้าเนี่ยคุณต้องเอาเงินประมาณ สามร้อย ดอลลาร์มาลงทุนกับโปรเจกต์นะครับ และเขาก็จะเป็นรูปแบบ first come first serve ก็คือแทนที่เขาจะให้ whitelist ทั้งหมด ห้าร้อย คนตามจำนวน allocation เนี่ยเขาดันให้เกินไปสัก หกร้อย คน ก็แปลว่าถ้าหากคุณมากดช้าเนี่ยคุณก็มีสิทธิ์ไม่ได้นั่นเอง แตกต่างจากเจ้า DAO Maker ก็คือว่านอกเหนือจากการที่คุณเนี่ยจะนำเหรียญ DAO Maker ไปล็อกเอาไว้แล้วเนี่ยคุณยังสามารถที่จะนำเหรียญ ยู เอส ดี ซี อะไรพวกนี้เนี่ยไปล็อกเอาไว้ได้เช่นกันนะครับทำให้เมื่อคุณเนี่ยถูกหวยหรือว่ามีสิทธิ์ลงทุนแต่ละตัวเนี่ยทางแพลตฟอร์ม DAO Maker หรือ Launchpad ตัวนี้เขาก็จะดึงเงิน Stablecoin ของคุณออกไปแบบ auto เลยนะครับก็นี่ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเจ้า DAO Maker นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งที่เพื่อนๆยังมีโอกาสเป็นต้นสายหรือว่าโบก็เคยกาวไว้หลายรอบมากเลยนะครับนั่นก็คือเจ้า WeLaunch นั่นเองเนาะซึ่งเพื่อนๆเพียงเข้าไปพูดคุยใน Telegram ไปรีทวีตไปตอบทวิตเนี่ยบางคนก็ได้เงินหลักหมื่นไปถึงหลักแสนก็มีนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยปั๊ม ไอ ดี ทำนะฮะก็อย่างน้อยก็คงได้กันสัก สามสี่ร้อย ห้าหกร้อย ดอลนะครับก็หลายหมื่นอยู่นะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะก็เป็นเงินฟรีมากๆเลยนะครับโบพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับแต่ละ Launchpad นั้นก็มีความ unique ที่ไม่เหมือนใครอีกนะฮะเช่นเจ้า WeLaunch เนี่ยณปัจจุบันนะครับเขาเปิดให้ stake ผ่านแค่บน chain Ethereum นะครับโบจึงไม่อยากทำคลิปสอนก่อนนะฮะเพราะแก๊สแพงมากๆนะครับรอเขาขยายไป Binance Smart Chain เร็วๆนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าทางโปรเจกต์ Launchpad ตัวนี้ก็จะทำเป็นรูปแบบ Multi Chain นั่นเอง ก็เหมือนกับ Polkastarter ที่ตอนนี้ขยายไปยัง chain Celo ขยายไปยัง chain Binance Smart Chain แล้วก็ Polygon นะครับ ในขณะที่ DAO Maker เนี่ยก็อยู่บน chain Ethereum อย่างเดียวนะครับทำให้ค่าแก๊สนั้นสูงพอสมควรนะฮะ แล้วเงื่อนไขพวกนี้เนี่ยนอกเหนือจากการที่คุณจะต้อง stake เหรียญแล้วเนี่ยมันมีอะไรอีกบ้าง อีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆควรจะรู้เลยนะครับ ก็คือการ เค วาย ซี นั่นเองนะครับ เดี๋ยวโบจะยกตัวอย่างเป็นโปรเจกต์ CoinWeb ที่กำลังจะเปิด whitelist บนเจ้า VLaunch Launchpad นั่นเองนะครับ ซึ่งคุณจะเห็นได้เลยพอคุณกดเข้ามาเนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องทำการ stake เหรียญเพื่อที่จะมีสิทธิ์เข้าร่วม ไอ ดี โอ นะครับ ซึ่งการ stake เหรียญเนี่ยมันก็จำเป็นที่จะต้องมีระยะเวลาการล็อกด้วยนะครับ ถ้าหากคุณไม่ล็อกเลยคุณก็ไม่ได้โบนัส ถ้าหากคุณยิ่งล็อกเยอะคุณก็จะได้โบนัสสูงขึ้นนั่นเอง ความหมายตรงนี้คืออะไร ความหมายก็คือว่าหากว่าคุณเนี่ยมีเหรียญ VLaunch หรือ VPad ทั้งหมด หมื่น เหรียญเนี่ย ถ้าคุณเลือกที่จะล็อกทั้งหมด หก เดือนเนี่ยจำนวนเหรียญ VLaunch ของคุณที่ถูกล็อกเขาจะคำนวณเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง แต่ถ้าหากคุณเลือกที่จะล็อกไว้ สอง ปี สี่ ปีเนี่ยคุณก็คูณเข้าไปเลยฮะ มันก็จะมีพลังหรือว่ามีจำนวนเหรียญให้คุณแบบเหรียญทิปขึ้นมามากขึ้นนั่นเอง แต่ว่าคุณก็ไม่สามารถที่จะ unstake หรือว่าถอนได้นั่นเองนะครับ ในทิศทางตรงกันข้ามนะครับ หากเป็นพวก DAO Maker เนี่ย ถ้าคุณถอนในระยะเวลาก่อนกำหนดเนี่ย เขาจะหักเหรียญของคุณประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบบว่าถ้าหากว่าคุณเนี่ยถือเหรียญ DAO Maker สัก สองพัน เหรียญ DAO ในมูลค่าทั้งหมด สามแสน บาทเนี่ย แบบถ้าหากว่าคุณ stake เข้าไปเลยแล้วอยู่ๆคุณไม่พอใจคุณ unstake ออกมาเนี่ย คุณจะโดนหักทันทีเลยสัก สามหมื่น บาท หรือ หมื่นห้าพัน บาทนะครับ นี่คือเงื่อนไขที่เพื่อนๆต้องศึกษานะครับ ตามมาด้วยเรื่องของการ เค วาย ซี นั่นเองนะครับ เค วาย ซี ก็คือการยืนยันตัวตนนะครับ ซึ่งการยืนยันของแต่ละ Launchpad นั้นไม่เหมือนกันนะครับ โบพูดอย่างนี้ดีกว่า เพราะบาง Launchpad นั้นเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้คนไทยทำการ เค วาย ซี นะครับ นี่ฮะ แบบตัวนี้เขาจะบอกเลยนะครับ you have to complete the เค วาย ซี process currently status แบบเอ่อยังไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่าเอ่อ wallet address ตัวนี้ของโบยังไม่ได้ทำนะครับ ใครที่ทำการ เค วาย ซี ของต่างชาติต่างของ Launchpad เนี่ยก็ควรจะมาอ่านเงื่อนไขดีๆนะครับ แบบตัวนี้เนี่ยประเทศไทยยังทำการ เค วาย ซี ได้นะครับ บางคนที่ส่งเอกสารหลักๆที่โบเตรียมก็จะมีพวกพาสปอร์ตบ้าง Bank Statement ของแบงก์สีเขียวนะครับ เพราะมันมีภาษาอังกฤษทำให้รวดเร็วต่อการ เค วาย ซี นะครับ แล้วก็บัตรประชาชนอะไรอย่างนี้ก็ได้อ่ะลองเข้าไปศึกษาดูนะครับ นี่ก็คือความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งหรือว่าเรื่องที่เพื่อนๆควรจะรู้ไว้และเตรียมตัวก่อนเป็นต้นสายนะครับ มาต่อกันที่อีกตัวหนึ่งที่แตกต่างกันนะครับ นั่นก็คือเจ้า Seedify นะฮะ Seedify จะเป็น Launchpad Model ที่เรียกได้ว่า Guarantee Allocation นะครับ แต่ว่าเงินที่คุณจะได้ลงทุนนั้น เรียกได้ว่าโคตรเกลือถ้าหากว่าคุณทุนน้อยนะครับ เพราะว่า tier เขานั้นมีทั้งหมด สิบ กว่า tier นะฮะ และถ้าหากว่าคุณถือเหรียญอยู่แค่ tier ต่ำๆเนี่ยแบบกากาแบบ tier หนึ่ง tier สอง tier สามเนี่ย เวลาคุณได้ลงทุนในโปรเจกต์บางโปรเจกต์คุณจะได้ลงทุนแค่ ห้า ดอลลาร์ หรือว่าได้ลงทุนสัก ยี่สิบ ดอลห้าสิบ ดอลก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าโปรเจกต์นั้นมันราคาพุ่งขึ้นมา ห้าสิบ เอ็กซ์ โอ้โห คุณก็อาจจะจินตนาการว่า เฮ้ย ห้าสิบ ดอลลาร์ของคุณกลายเป็น สองพั พันห้าร้อย ก็อย่างที่โบพูดไปนะครับ คุณต้องมาศึกษาเรื่อง ที จี อี ของแต่ละโปรเจกต์ด้วยนั่นเองนะครับ แบบของ Seedify เนี่ยก็เช่นกันเนาะจะมีรูปแบบ stake ยิ่งคุณล็อกเยอะเนี่ยมันไม่ได้ให้เหรียญคุณเยอะมากขึ้น หรือว่าให้สิทธิ์อะไรคุณมากขึ้นหรอกมันแค่ให้ เอ พี วาย คุณมากขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ก็ให้ผลตอบแทนเป็น yield ออกมาเนาะเออก็แปลกดีเหมือนกันเมื่อเปรียบเทียบกับตัวอื่นๆนะครับ แล้วโปรเจกต์ที่กำลังจะ launch บน Seedify ที่น่าจับตามองเหมือนเหมือนกัน แต่ว่าก็เรียกได้ว่าเป็นก๊อปเกรด A ของ Sandbox นั่นก็คือ The Parallel นั่นเองนะฮะ เขาบอกว่าเป็น Voxel Style วี อาร์ Metaverse นะครับสำหรับใครที่จินตนาการไม่ออกว่า Voxel เป็นยังไง ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับว่าเกม Voxel นั้นจะเป็นเกมรูปแบบที่ออกมาเป็นแบบบล็อกสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมหน่อยนึงนะฮะ ไม่ใช่แนว Minecraft ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าตัวละครจะเป็นแบบบล็อกบล็อกบล็อกเลยนะฮะ เราจะเห็นได้เลยว่ามันประกอบไปด้วยบล็อกหลายๆบล็อกเนาะ ซึ่งรูปแบบตัวเกมของ The Parallel นั้นจะมาคล้ายกับเจ้า Sandbox มากๆ เพราะว่าคุณสามารถที่จะสร้างอะไรขึ้นมาก็ได้จากชิ้นส่วนที่คุณเห็นตรงนี้นะฮะ ที่มันเป็นแบบเศษๆประกอบออกมาเป็นตัวนะครับ ซึ่งไอตัวละครพวกนั้นคุณก็สามารถนำไปขายได้เหมือนกันนำไป list ขายให้คนอื่น โดย creation ของคุณที่คุณสร้างขึ้นมาเนี่ย แน่นอนว่ามันจะต้องมี copyright นะครับ ไม่งั้นคนก็อาจจะแบบเออ copy ของคุณแล้วไปสร้างอันอื่นต่อนะฮะ ซึ่งอันนี้เขาบอกว่าจะเป็นรูปแบบ advanced เอ ไอ ที่จะคอยตรวจจับลิขสิทธิ์ให้คุณนะครับทำให้ user นั้นมีแรงจูงใจที่จะผลิตชิ้นงานมากขึ้นนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ทำไปแล้วก็โดนก๊อปอะไรอย่างนี้นั่นแหละ แล้วเท่าที่ดูเนี่ยฟังก์ชันก็จะมี earn mine และ craft นะครับ แน่นอนว่า craft เนี่ยก็จะเป็นการที่คุณเนี่ยสร้างตัวละครหรือว่าสร้างของออกมาขายนั่นเองนะครับ mine ก็อาจจะเป็นการที่คุณเนี่ยเข้าไปขุดหาพวกกล่องบล็อกที่เขาเรียกว่า runes นั่นเองนะครับ เพื่อที่จะนำมาประกอบเป็นสิ่งของเนาะแต่ละอย่างก็จะมีความ rare ที่ไม่เหมือนกัน มีความหายากไม่เหมือนกัน มีราคาที่ต่างกันนั่นเองนะครับ แล้วคุณก็สามารถเข้าไปเล่นได้เลยเนาะแต่ว่าตอนนี้มันยังเล่นไม่ได้ โบลองกดแล้วมันเล่นไม่ได้ที่นะครับ ส่วน Marketplace ตรงนี้ก็คือคุณสามารถนำพวก NFT แต่ละอย่างที่คุณสร้างขึ้นมานั้นไปขายได้เลยนะครับ และในระยะเวลาอันใกล้นี้นะฮะเพื่อนๆสามารถเข้ามาทำกิจกรรมตรงนี้ได้เลยนะครับ ไปกรอกแบบฟอร์มเพื่อที่จะลุ้นรับเหรียญ Parallel หรือว่าเหรียญของตัวเกมฟรีๆนะฮะ รวมกับกล่องของตัวเกมด้วยนะครับ ก็ลองเข้ามาดูได้เลยเนาะตัวเกมมันใกล้จะเปิดแล้วแหละ เขาเลยมีกิจกรรมเยอะ และกำลังจะ launch บน Launchpad ของ Seedify Starpunks นะครับ นอกนั้นโบไม่รู้จักเลยว่ามันคืออะไรนะฮะ ส่วนในเรื่องของ Venture Capital เนี่ย ก็ถือได้ว่าเออมันก็ไม่ได้แย่นะฮะ แต่ก็ไม่ได้ปังเลยครับ เรียกได้ว่าเฉยๆมากๆ ถ้าหากว่าไม่มี โอ เค เอ็กซ์ Block Dream Venture ขึ้นมาเนี่ยโบก็คิดว่าโบคงไม่พูดถึงหรือว่าเออรีวิวผ่านๆให้เพื่อนๆเห็นนะครับ หรือว่าจะเป็นเจ้า Kyber Network โอเค มันก็ boost ความน่าสนใจให้กับโปรเจกต์ boost ความน่าเชื่อถือให้กับโปรเจกต์นั่นเองนะครับ จากตัวอย่างที่เพื่อนๆดูนั้นเพื่อนๆชอบหรือเปล่า มีความคิดเห็นยังไงบ้าง ส่วนตัวนั้นโบคิดว่าโบจะไปลงทุนกับเจ้า Sandbox ต่อ แต่ถ้าหากว่าตัวนี้โบมีโอกาสลงทุนต้นสายโบก็จะลองเสี่ยงกับมันดู เพราะว่ามันก็ยังมีความน่าสนใจอยู่แต่ว่าแน่นอนว่าจะไม่ all in นะครับ คงจะลงไปสักแบบเอ่อหยอดสักร้อยดอลห้าสิบดอลหรือว่าแบบสักเอ่อห้าร้อยดอลมันแล้วแต่กำลังทรัพย์ของคนเนาะว่าเราพร้อมที่จะเสียได้เท่าไหร่นะครับโอเค งั้นจบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปแนวนี้ก็สามารถกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจโบทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะฮะหากเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะเป็นต้นสายหรือว่าสนใจในเรื่องของการเป็นต้นสายเนี่ยก็ลองไปศึกษาแต่ละอย่างที่โบพูดให้ฟังนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ที จี อี เรื่องของ เค วาย ซี เรื่องของการ research ในโปรเจกต์แต่ละอย่างเพราะว่าผลตอบแทนมันพุ่งขึ้นหรือพุ่งลงเนี่ยมันไม่มีใครตอบได้แน่ชัดนะครับว่าเพราะอะไรแต่เมื่อกี้โบก็ยกตัวอย่างให้เพื่อนๆเห็นไปแล้วไม่ว่าจะเป็นในตัวของเกม Chumbi Valley หรือว่าจะเป็นของในเกม Archer นะครับที่เพื่อนๆก็เห็นเลยว่าพอเราไปนั่งถ่าย White Paper แล้วเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่แตกต่างกันมากเลยและเงื่อนไขการเข้าร่วม Launchpad แต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันนะครับ Polkastarter ก็อาจจะใช้ทุนต่ำแต่โอ้โหโอกาสถูกมันต่ำมากๆ DAO Maker โอกาสถูกก็ต่ำเหมือนกันแต่บังเอิญอยู่บน chain Ethereum เท่านั้นแต่คุณเนี่ยสามารถที่จะนำเหรียญ ยู เอส ดี ซี หรือว่า Stablecoin คุณไปฝากเอาไว้เมื่อได้รับ whitelist เขาก็จะดูดออกไปเลยเออมันก็สะดวกไปในอีกแบบหนึ่งนะครับหรือจะเป็นเจ้า WeLaunch ที่ยังเป็นหน้าใหม่ยังเป็นน้องใหม่อยู่แล้วก็แจกเหรียญให้เพื่อนๆหลายๆคนแต่จำเป็นที่จะต้องทำการ เค วาย ซี ก่อนแล้วก็รอเขาย้ายมา chain Binance Smart Chain หรือ chain อื่นๆเพื่อที่จะทำให้คนงบน้อยหรือคนทุนน้อยนั้นสามารถใช้งานเจ้าโปรเจกต์ได้นั่นเองนะครับส่วนเจ้า Seedify ในโบพูดเลยว่าโคตรเกลือนะฮะถ้าทุนคุณไม่ถึงหลัก ห้าแสน หรือว่าหลักล้านอัพเนี่ยโบรู้สึกว่าตัวนี้เกลือมากๆนะครับอันนี้คือมุมมองส่วนตัวนะครับไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะฮะงั้นเดี๋ยววันนี้โบขอลาไปก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสนับสนุนโบก็สามารถกดปุ่มให้ค่าขนมตรงนี้ได้เลยหรือถ้าหากว่าใครอยากเข้าร่วม Community Discord เนี่ยสามารถเข้ามาอ่านข้อมูลข่าวสารตามแท็บ Community YouTube ตรงนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าโบเนี่ยกำลังจะปิดรับสมัครชั่วคราวในวันนี้นะฮะวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับเพราะว่าก็จะปิดปีใหม่ด้วยนะครับจะได้เคลียร์ยอดทุกคนที่เขาทำการชำระมาและยังติดปัญหาแต่ละอย่างเลยนะครับและจะได้พักปีใหม่ด้วยนะโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้โบขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ